ถ้าเป็นตัว D MODEL อะครับมันใช้มือเดียวได้แล้วก็ตัดได้หลายท่ามากกว่า T MODEL เนี่ยจะจับ2มือแบบนี้นะครับตัวนี้ก็จะ control ได้ง่ายกว่าจริงๆแล้วแต่ถนัดเลยทีนี้ไอตัว T MODEL เนี่ยถ้าใส่เป็นแบตรุ่น Supreme ไม่สามารถใส่ได้อาจจะต้องใช้แบตรุ่นธรรมดาที่เรามีอยู่แล้วที่เหลือเป็นเรื่องของ feeling การตัดแหละว่าสะดวกแบบไหน
ส่วนใหญ่จะใช้ตัวที่มีสายใช้แบบนี้
แต่ตัวนี้มันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องของขนาดแบตเตอรี่ที่เราต้องใส่เข้าไป
ตกลงเอาตัวเนี้ย
ได้ครับเดี๋ยวผมเอาของให้สักครู่หนึ่งนะครับ โอเคอันนี้จะเป็นของใหม่นะครับอันนี้ผมขออนุญาตใช้แบตเครื่องผม test ให้นะตัวนี้กดได้เลยนะครับจะไม่มี safety ปรับรอบใช้ได้นะครับ โอเคใช้ได้ทุก speed แล้วก็สามารถล็อกได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปรับระยะชักนะครับเบอร์ 0 1 2 3เนี่ยขึ้นอยู่กับวัสดุนั้นๆในชุดเนี่ยเขาจะมีไกด์นะครับ1อันใบตัดไม้กับตัดเหล็กให้อย่างละใบอันนี้จะเป็นฐานรองอันนี้จะเป็นท่อต่อเครื่องดูดฝุ่นเดี๋ยวผมเปิดบิลให้สักครู่นะครับ อันนี้จะเป็นใบเสร็จยอด 2,290 บาทในส่วนรับประกันตัวเครื่อง 1 ปีถ้าติดขัดปัญหาแจ้งซ่อมหรือหาอะไรเนี่ยเข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับแล้วก็ถ้า7วันแรกมีปัญหาผมเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยขอบพระคุณมากนะครับเดินทางปลอดภัยครับ